สิบสาม ปีของปัญหาความขัดแย้งในพื้นที่ชายแดนภาคใต้นะคะที่เรารับรู้กันผ่านหน้าสื่ออาจจะแตกต่างกันไป เมื่อถูกบอกเล่าผ่านทางสายตาของเยาวชนในพื้นที่ วันนี้ทาง Gen-C Reporter นะคะก็จะนำทุกท่านค่ะไปนำความรู้จักพื้นที่ชายแดนภาคใต้ผ่านหนังสั้น จากโครงการประกวดหนังสั้นขัดกันฉันมิตรที่ถ่ายทำโดยเยาวชนในพื้นที่ สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
นี่สุริใช่ไหม นี่ฟาร์ฮัมเองไง
อ๋อฟาราฮัมว่าไง
นี่เป็นตัวอย่างหนังในโครงการประกวดหนังสั้นขัดกันฉันมิตร ถูกถ่ายทอดผ่านมุมมองของเยาวชนในพื้นที่สี่จังหวัดชายแดนใต้ ในแง่มุมของคนภายใน ที่อยู่ท่ามกลางความขัดแย้งและความแตกต่างทางวัฒนธรรม
เวลาเราพูดเรื่องภาคใต้เนี่ยก็มักจะมีแต่สื่อซึ่งเป็นคนนอกเนอะอาจจะเป็นคนกรุงเทพหรือคนที่อื่นเนี่ยเข้าไปพูดใช่ไหมฮะแต่ว่าเสียงคนในมันเลยหายไปนะครับโครงการนี้ก็เลยเป็นโครงการที่เราพยายามจะไปดูว่าคนในโดยเฉพาะคนที่เป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ในพื้นที่นี่เขาคิดอะไรหรือว่าเขารู้สึกอะไรนะฮะแล้วก็ลองถ่ายทอดออกมาในรูปแบบของหนังสั้นนะครับ
ตวนยุศรีแซแร หนึ่งในผู้กำกับโครงการหนังสั้นขัดกันฉันมิตร เยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ หยิบยกบริบทของคนในพื้นที่มาบอกเล่าให้คนทั่วไปได้รู้ พร้อมสอดแทรกประเด็นความรุนแรงและเหตุการณ์ต่างๆใส่เข้าไปในเนื้อเรื่อง
ก็เรื่องก็เป็น เด็กนักเรียนนะครับเด็กม หก ที่ขึ้นไปสัมภาษณ์ที่กรุงเทพฮะก็ก็ตอนที่อยู่หน้าห้องสัมภาษณ์ก็เกิดเรื่องขึ้นมาก็คือมีเหตุการณ์เหตุการณ์ที่เขาไม่คาดคิดเอออะไรประมาณนั้นก็ก็ทำให้เขาต้องตัดสินใจ ครั้งใหญ่ในชีวิตครับ
หนังสั้นในโครงการขัดกันฉันมิตร บอกเล่าเรื่องราวในช่วงระยะเวลา สิบสาม ปีที่ผ่านมา ในมุมมองของเยาวชนในพื้นที่ชายแดนใต้ ทั้งเหตุการณ์ความรุนแรง ความขัดแย้ง และความแตกต่างที่เกิดขึ้นในพื้นที่
มันก็ยังคงรุนแรงอยู่เหมือนเดิมยังคงที่อยู่เหมือนเดิมถ้าถามว่า สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เหตุการณ์ปกติผมก็คงต้องบอกว่าเหตุการณ์ปกติปกติในที่นี้คือรุนแรงปกตินะครับไม่มีแบบลดลงเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าจะจะเห็นว่าคนในพื้นที่สามารถที่จะอยู่กับความรุนแรงได้แล้วอยู่อย่างเฉยชาได้แล้วนะครับซึ่งก่อนหน้านี้มัน มันอาจจะวิตกกังวลบ้างอะไรนี่คือไอไอไอความอยู่อย่างชินชาอย่างเงี้ยมันมันได้มันมันไม่ได้ส่อถึงว่ามันเป็นเรื่องดีนะครับมันมันเป็นเรื่องที่แบบไม่ดีมากๆอะไรเงี้ย
<laughs> นอกจากการทำหนังยังมีกระบวนการปูพื้นฐานการอยู่ร่วมกันในสังคม เสริมทักษะวัฒนธรรมในตัวของเยาวชนในพื้นที่ชายแดนใต้ ใช้ทักษะวัฒนธรรมเป็นเครื่องมือในการทำความเข้าใจ เป็นเหมือนกระจกที่ส่องให้เราเห็นและรับรู้ความคิดของผู้อื่นมากขึ้น ในเวลาที่เราสัมพันธ์กับผู้อื่น จะจัดการกับลำดับความคิด และอคติของตนเองที่มีต่อผู้อื่นอย่างไร
กับปัญหาชายแดนภาคใต้ก็ยิ่งสำคัญใหญ่ เพราะว่าความขัดแย้งเป็นเรื่องปกติใช่ไหมครับ คนความเห็นระหว่างคนพุทธกับคนมุสลิมในเรื่องหลายๆเรื่องอาจจะไม่เหมือนกัน เมื่อกี้เราดูในหนังเนี่ยก็จะมีคำถามจากคนนักนักเรียนชาวพุทธซึ่งบอกว่าเอ๊ะทำไมในโรงเรียนนี้ไม่อนุญาตให้ขายหมูอะไรเงี้ยในสายตาของคนมุสลิมโอ้ถ้าขายหมูมันสกปรกอะไรเงี้ยเราจะอยู่กับความแตกต่างเหล่านี้ได้อย่างไร ถ้าไม่มีทักษะทางวัฒนธรรมที่จะเรียนรู้ว่าอ๋อเราสัมพันธ์กับเขาอย่างไรอย่างมิตรอะครับ
ขัดกันฉันมิตร อาจหมายถึงความแตกต่างทางศาสนา ความเชื่อ หรือวัฒนธรรม ที่สามารถอยู่ร่วมกันได้ของคนในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ มากไปกว่านั้น หนังสั้นยังพยายามสร้างความเข้าใจ และสะท้อนภาพของจังหวัดชายแดนใต้ ที่ไม่ได้มีแค่ความรุนแรง พื้นที่นี้ยังมีความสวยงาม มีเสน่ห์ และกลิ่นอายของวิถีชาวบ้านที่เรียบง่าย
อยากบอกว่า ข้างในในพื้นที่นะครับก็ไม่ใช่ว่าจะ อันตรายเสมอไปมันมันไม่ได้น่ากลัวเสมอไปอย่างเงี้ยครับ คนคนนอกอาจจะมองว่าในพื้นที่แบบมีแต่เรื่องแบบเนกาทีฟอะไรเงี้ยแต่ซึ่ง ข้างในพื้นที่นี่แบบ มีอะไรด้านบวกเยอะมีความสวยงามต่างๆอะไรเงี้ย